สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัย นักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ EP นี้ก็ต้องบอกว่าแฟนบอลไทยรีบกันให้ไวเลยนะครับ หลังจากไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับได้มีการเตรียมเปิดขายบัตรชมทีมชาติไทยนะครับแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นะครับหรือชื่อรายการว่า Thailand World Cup 2026 รอบ qualify นะฮะที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับก็ใช้ในคอนเซ็ปต์ One Dream รวมเป็นหนึ่งเดียวนะครับโดยโปรแกรมทีมชาติไทยนะครับในศึกฟุตบอลโลกรอบ 2 นะครับโซนเอเชียนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีนนะครับวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะโดยจากนั้นทีมชาติไทยนะครับจะพบทีมชาติเกาหลีใต้นะครับวันที่ 26 มีนาคม 2567 และทีมชาติไทยพบทีมชาติสิงคโปร์หรือทีมชาติกวมนะครับในวันที่ 11 มิถุนายน 2567 นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยไทยของเรานะครับจะได้เล่นในเกมในบ้านนะครับทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์เนี่ยก็เลยเตรียมจะเปิดจำหน่ายขายบัตรนะครับไปดูราคาบัตรกันก่อนเลยนะครับจะเริ่มเปิดขายวันแรกเนี่ยรอบ presale นะครับวันจันทร์ที่ 16 ตุลาคม 2566 นะฮะในเวลา 10 นาฬิกานะครับถึงวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 เวลา 4 ทุ่มตรงนะครับส่วนวันเปิดจำหน่ายรอบปกติทั่วไปนะครับก็จะขายกันในวันอังคารที่ 24 ตุลาคม 2566 นะฮะเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับซึ่งราคาบัตรปกตินะครับจะอยู่ที่ราคา 750 บาท 560 บาท 395 บาท 295 บาท และ 165 บาทนะครับส่วนถ้ารวมเลยนะครับ 3 นัดนะครับ 3 แมตช์นะครับจะอยู่ที่ราคา 2,250 บาท 1,680 บาท 1,185 บาท 885 บาท และ 495 บาทนะครับส่วนราคาบัตรนะครับพร้อมช้างศึก member นะครับจะอยู่ที่ 1,140 บาท 950 บาท 785 บาท 685 บาท และ 555 บาทนะครับขณะที่ราคาบัตรแบบ combo นะครับ 3 นัดนะครับพร้อมช้างศึก member นะฮะอยู่ที่ราคา 2,640 บาท 2,070 บาท 1,575 บาท 1,275 บาท และ 885 บาทนะครับหมายเหตุบัตรฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 นะครับ Thailand World Cup 2026 รอบ qualify นะครับบวกช้างศึก member นะฮะลดสูงสุดนะครับ 10% ด้วยกันนะครับก็จะเป็นคอลเลกชันพิเศษนะฮะถ้าสมัครช้างศึก member นะครับก็จะมีของแถมของที่ระลึกให้ด้วยนะครับเป็นผ้าเชียร์มูลค่า 400 บาทด้วยกันนะครับผ้าเชียร์ทีมชาติไทยนะฮะก็มีทั้งหมด 7,000 สิทธิ์ด้วยกันนะครับลดสูงสุด 10% นะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Thaiticketmajor นะครับฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ